ห้าสิบกิโลกรัมบนเวทีเรียกนักกีฬาหมายเลขหกลลิสลาเกียรติขุนทด
แสงและเสียงในการตัดสินของผู้ตัดสินทั้งสามท่านด้านหน้าเวทีค่ะ
สวัสดีค่ะสิบเอกหญิงสง่าวังคีรีเป็นอดีตนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติ
สัญญาณไฟตัดสินผ่านค่ะ ขณะนี้สีแดงกำลังจะเป็นทางนั้น
กีฬาเอเชียนเกมที่ญี่ปุ่นฮิโรชิมา ได้หนึ่งเหรียญเงิน ชิงแชมป์โลกที่ยูโกสลาเวียได้เหรียญทอง
สัญญาณไฟไม่ผ่านค่ะ
ชิงแชมป์เอเชียที่ที่เกาหลี ได้หนึ่งเหรียญทองสองเหรียญเงินค่ะ
ปรากฏขึ้นมาหลังสัญญาณเสียงเป็นสีแดงแบบนี้
ตอนนี้รับราชการอยู่มทบสามสิบสาม
ขอบคุณผู้ตัดสินทั้งสามท่านค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่
มีเวลาอีกประมาณ หก นาทีค่ะ ก่อนจะได้รับชมการแข่งขันในท่า
ได้ ทางสมาคมได้ทำหนังสือขอตัวไป
snatch ช่วงนี้ให้นักกีฬาได้อบอุ่นร่างกายค่ะ
ที่ต้นสังกัดให้มาช่วยสอนเด็ก
น้ำหนักเหล็กบนเวทีของเราจะเริ่มต้นกันที่สี่สิบกิโลกรัมที่หมายเลข
หาดาวรุ่งมุ่ง
เก้า และหมายเลขสี่กำลังไปค่ะ
เข้าสู่ทีมชาติค่ะ ก็มันก็ยากไม่เหมือนนักกีฬาค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้ ความคิดหลายๆอย่างที่ได้มาดูแลไม่เหมือนเราแข่งเองเรา ทุกอย่างมันจะ perfect อะ พอมาเป็นโค้ชมันจะรู้สึกว่าทุกอย่างเราก็ต้อง คิดและแก้ปัญหาทุกด้านๆนะคะ การทำตัวก็อบรมอะค่ะ ให้เชื่อฟังโค้ชและเป็นโค้ชที่ดี ให้เด็กเชื่อเชื่อฟังและนับถือโค้ชด้วยค่ะ ไม่ไม่ใช่ว่าเดินชนแล้วก็ไม่ไหว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องมารยาทมาก่อนค่ะ การฝึกซ้อมก็ต้องให้ใจเย็นๆ ต้องใช้เวลาเด็ก สมัยนี้รักสวยรักงามก็คือ ไม่อยากมาเล่นเลยผู้หญิง แต่ผู้ชายนี่เยอะมาก ก็อยากให้ ให้ให้มาออกกำลังกาย ให้กันมากๆขึ้นนะคะ